ไปเที่ยวไหน ตามมาสิคะคุณ มันหมดลมหายใจก่อนหมดเส้นน่ะ
ทำไรอ่ะ
เก็บผักดีกว่า
เอาไปทำไรอ่ะ
หาตังค์จ่ายค่าทัวร์ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอ่ะ ไม่ได้ขอเนื้อคู่นะ แต่แบบอยู่ดีก็มาเจอเนื้อคู่อยู่ที่เนี่ย